เอ้ย อันนี้สมาชิกใหม่สองเดือนแล้วนะครับเนี่ย <laughs> แป๊บเดียว <laughs> อืม ว้า ครับ วันนี้ก็มีอาหารมาส่งนะครับ เป็น เป็นอาหารแมวหนึ่งกระสอบนะครับ อ่านิชาขอบคุณหน่อย แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ่า เสียงดังๆ
นิชาขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเอกสิทธิ์นะคะ ที่ส่งอาหารแมวมาให้ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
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 <laughs> หนึ่งกระสอบนะคะ นิชาขอบคุณนะคะ
นิชาขอบคุณ
<laughs> เดี๋ยวไปดูแมวตัวอื่น <laughs> แต่ละตัวก็หาที่นอนตามสะดวกนะครับ ไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนแมวเด็กนะครับ <laughs> หนึ่งตัวนะครับ สองตัวนะครับ สามตัวนะครับ เป็นไงสมหวัง เฮ้ย <laughs> มีดำสองตัวนะครับ <laughs> เอ้ย นอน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  รบกวนเวลานอนนะครับ รบกวนเวลานอนมีโชคเลยนะครับเนี่ย โตหมดแล้วนะครับ สบายครับ <laughs> นอน สมหวัง สมหวังนอนดีมากครับ <laughs> น่าจะอยากให้เล่นพุงนะครับ ใช่ไหมสมหวัง อยากให้เล่นพุงใช่ไหมเนี่ยฮะฮะ เออ <laughs> เดี๋ยวไปหาตัวอื่นก่อนนะครับ <laughs> ครับ อีกตัวนะครับ มานอนตรงนี้ ปกติจะมีแมวส้มอีกตัวด้วยครับมานอน บรรยากาศเย็นๆนะครับ จันเจ้านะครับตอนนี้ แล้วแต่จะหาที่นอนกันนะครับ สมหวัง สมหวังหลับดีมากเลยนะครับ อานิชาลาคลิปหน่อยครับ
อันนี้ค่ะ
ลาคลิปให้หน่อย
เอา
อ่า
เร็ว
ลาคลิปให้หน่อย
ลาคลิปหน่อยเร็ว
อ่าฮะเอ๊ะ
เอ๊ะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ
คลิป สวัสดี
นี่ชาบอกเดี๋ยวจะร้อง
อ่า
ร้องลานะ
เอ๊ะ